กล้วยอ่ะ
ฮะ
อืม
กินแม่กินหมดเลยแม่นั่นแหละ เมื่อวานไปตลาดนัดของถมซื้อมาหวีหนึ่งแม่ หวีละห้าสิบบาท
โอ้
แม่กินไปได้หลุงสองลูกมือดูเหมือนจะงอมอ่ะ
เน่า
เดี๋ยวตอนเช้าก็เลยเด็ดไม้แก่สามลูก
ไม่ไหวง้อมแล้วเนี่ย
แบ่งแบ่งให้กินแก่ทำมากกว่านี้ก็กินไม่ไหวแม่
ไม่ไหว
<laughs> เออ
ลูกเดียวก็แทบจะกลืนไม่ลง
เมื่อเช้านี้ครูไฮก็ไป ไปรับเงินกรรมการชุมชนที่เทศบาลเนี่ยสองหมื่น
อืม
แล้วก็เอาเงินเข้า ธนาคารออมสิน
โม
นั่งรอเป็นชั่วโมง เนาะ แล้วก็ไปเบิกเงินให้ยายเสริมอีก
เมื่อเช้าฟัง ฟังเองเด็ก
เอ่อที่ธนาคารกรุงไทยอีกพันแปดร้อยบาท
อืม
เงินก็หมดตู้ มีคนก็คุยออกมาที่ธนาคาร อะไรอะ ไอ้ธกสคนนี้เมือบเมยเลยแม่เต็มไปหมดฟ้าบัวดินเลย
ก็ วันนี้เขาจะเอากันนะ
เพราะว่าเขามาเบิกเงินกันแม่
มึงจะ
ดีแล้ว ที่โอนมาอยู่บัญชีครูไฮนะแม่เนาะ
อืม
ทำทำไมครูไฮรู้เพราะว่าเวลาเงินเข้าปุ๊บ มันจะดังกิ้งดังสองข้างแม่อีกกิ้งแรกหนึ่งพันอีกกิ้งที่สองแปดร้อยก็เงินแก่เข้าไงข้าก็จะรู้เลยไงว่าเออวันนี้เงินผู้สูงวัยแล้วก็เงิน
อืม อืม
เอ่อพิการเข้าแล้วก็เลยเป็นที่มา
มึงมึงไม่ได้ไปเอาธกสเหรอ
จะได้ไปเบิกเนี่ยถ้าจะเป็นธกสไม่รู้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เข้าในในในโทรศัพท์ไงแต่เนี่ยมันเข้าโทรศัพท์ข้างไงแม่
อ๋อในกรุงไทยเหรอ
เออเออกรุงไทยเข้าเลยทางเงินเลยเข้าเลยมันจะเข้าเลยมันจะบอกเลย
เออดีว่ะ
นะทุกเดือนแล้วแม่อ่าวันนี้มันเข้าวันที่สิบนะแม่เนาะ
เออ
เออก็เบิกมาให้แม่แล้วหนึ่งพันแปดร้อยบาท
เดี๋ยวค่าไฟแม่จะมาค่าน้ำเสียแล้ว
เออแล้วก็เอากล้วยไม้กินสามลูก
เออชุดยอดแล้ว
<laughs> เอาโอเคนะแม่เนาะ